ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเปิดบ้านกับธอส.ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมบ้านมือสองของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่คัดสรรมาแล้วขอว่าเป็นทรัพย์เด่นทำเลดี ราคาโดนใจค่ะ พร้อมให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โครงการบุราสิริปัญญาอินทราถนนเลียบคลอง2เขตคลองสามวากรุงเทพนี่เองค่ะ และนี่นะคะก็คือบ้านมือสองวันนี้ค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมกันค่ะ สำหรับบ้านเดี่ยวมือสองหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะสไตล์อังกฤษ เนื้อที่ 65.1 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องครัวค่ะ และยังสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลย แล้วพื้นที่บริเวณรอบบ้านนี้นะคะ ก็ยังสามารถปลูกต้นไม้ทำสวน เพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะ เราตามไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเดินเข้ามาในบ้านนะคะโซนแรกที่เราจะเจอค่ะ ก็เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ที่มาพร้อมกับตู้ built-in ชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็เป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์อีกด้วยและตรงนี้นะคะเรายังสามารถจัดวางเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ชุดโซฟานะคะ เราตกแต่งได้ตามสไตล์ที่เราชอบได้เลย สร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวค่ะ ไปดูโซนถัดไปกันโซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่เราสามารถวางโต๊ะอาหารนะคะ ได้ 4-6 ตัวเลยทีเดียวค่ะ และยังมีหน้าต่างประตูบริเวณรอบข้างนะคะทำให้แสงเข้าถึงในตัวบ้านอีกด้วย และตรงนี้ค่ะก็ยังเป็นชานระเบียงนะคะ ที่เราสามารถออกไปชมสวนได้ด้วย เราไปดูโซนถัดไปกันดีกว่าค่ะ ถัดมาข้างๆกันตรงนี้นะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ มาพร้อมกับซิงค์ล้างจาน ตู้เก็บของอเนกประสงค์นะคะ เพื่อความสะดวกค่ะในเวลาที่เราเตรียมอาหารค่ะ ไปดูโซนครัวกันดีกว่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณครัวไทยค่ะ ที่ยังมีประตูนะคะกั้นเอาไว้เวลาที่เราประกอบอาหารเนี่ยกลิ่นมันจะไม่เข้าไปในบ้านด้วย เรามาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เพียงแค่เราเติมชุดครัวเข้าไปนะคะ ก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ และโซนหลังบ้านนะคะ ยังมีพื้นที่ซักล้างค่ะ ที่เราสามารถวางเครื่องซักผ้านะคะ หรือว่าทำเป็นโซนตากผ้าได้ด้วยค่ะ และมาในโซนสุดท้ายของชั้นล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ที่อยู่บริเวณใต้บันไดนะคะ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบชุดเลย ตอนนี้นะคะเราก็พาทัวร์ชั้นล่างกันครบแล้วนะคะ ไปดูชั้นบนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ และบริเวณตรงนี้นะคะเป็นชานพักของบันไดค่ะ ที่มีหน้าต่างนะคะ ค่อนข้างกว้างมากๆเลยทำให้แสงสว่างเนี่ยนะคะ เข้าถึงเวลากลางวันค่ะ เราไม่ต้องเปิดไฟได้เลยทำให้ตรงนี้สว่างมากๆเลยค่ะ ไปดูชั้น 2 กันดีกว่านะคะ ว่าในห้องนอนห้องแรกเนี่ยจะเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับห้องนอนแรกนะคะ ห้องนี้ค่ะจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ที่จะอยู่บริเวณด้านหน้าของบ้านเลย พื้นที่ตรงนี้นะคะ เราสามารถวางเตียงได้ถึง 6 ฟุตเลยทีเดียวค่ะ กว้างขวางมากๆเลย ยังมีพื้นที่ตรงนี้นะคะ ที่บริเวณหน้าห้องน้ำค่ะ เราสามารถเป็น walk-in closet ก็ได้นะคะ เป็นโซนแต่งตัวแต่งหน้าให้กับคุณสาวๆและคุณลูกๆก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ ที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบชุด แยกโซนเปียกโซนแห้งได้อย่างลงตัวเลยค่ะ และไฮไลท์สำหรับห้องนี้นะคะ ก็คือบริเวณระเบียงนะคะ ที่มีขนาดพื้นที่กว้างขวางมากๆเลย เราสามารถนะคะจัดชุดโต๊ะกาแฟนะคะ ไว้สำหรับจิบกาแฟตอนเช้าก็ได้ด้วยนะคะ หรือคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะต่อเติมพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพิ่มขนาดความกว้างของห้องก็สามารถทำได้ค่ะ เราตามไปชมห้องถัดไปกันดีกว่าค่ะ มาในส่วนของห้องนอนที่ 2 ของบ้านหลังนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะมีขนาดที่เล็กมาจากห้องแรกนิดนึงค่ะ แต่ว่าเราก็ยังสามารถนะคะวางเตียงได้ถึง 5 ฟุตเลย อาจจะทำเป็นห้องลูกๆก็ได้นะคะ ตกแต่งตามสไตล์ที่เราชอบ อาจจะวางโต๊ะชั้นวางทีวีตรงนี้นะคะ หรือว่าตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ เราไปดูห้องสุดท้ายกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ และห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนที่ 3 ค่ะ เป็นห้องนอนสุดท้ายนะคะ ที่มีขนาดเล็กที่สุดค่ะ หรือว่าเราจะดัดแปลงนะคะ มาทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีหน้าต่างถึง 2 บานทำให้แสงสว่างนะคะ เข้าถึงเหมาะกับการทำงานได้เลยค่ะ ไปดูห้องสุดท้ายกันดีกว่า เป็นห้องน้ำนะคะ ชั้นบนไปดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ และในโซนสุดท้ายนะคะของชั้น 2 ค่ะจะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ค่ะ แบบครบชุดเลยด้วยพร้อมใช้งานค่ะ และยังแยกโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ ได้อย่างลงตัวค่ะ เพื่อสะดวกต่อการใช้งานเลยค่ะ เรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหาบ้านให้กับครอบครัวของคุณแล้ว แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ ที่ดีที่สุดให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะ ด้วยทำเลที่เหมาะสมกับการอยู่อาศัยตัวบ้านค่ะ ก็ยังออกแบบได้อย่างลงตัวเลยค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็ครบครันเลยค่ะ อย่างเช่นคลับเฮาส์ขนาดใหญ่พร้อมสระว่ายน้ำที่มองเห็นวิวทะเลสาบ ฟิตเนส สวนสาธารณะขนาดใหญ่ถึง 2 แห่ง การเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด กล้อง CCTV และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนการเดินทางนะคะ โครงการนี้ค่ะตั้งอยู่บนถนนเลียบคลอง 2 ซึ่งสามารถเชื่อมต่อสู่ถนนสายหลักทำให้รวดเร็วทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนรามอินทรา ถนนพระยาสุเรน ถนนปัญญาอินทรา ถนนหทัยราษฎร์ ถนนคูบอน ถนนเสรีไทย ถนนพระราม 9 ทางพิเศษฉลองรัช ทางหลวงกาญจนาภิเษกสาย 9 บางปะอิน และยังรายล้อมด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นไอแลนด์ เดอะพรอมนาด ซาฟารีเวิลด์ โรงเรียนสาธิตพัฒนา โรงเรียนโชคชัยหทัยราษฎร์ โรงพยาบาลสินแพทย์รามอินทรา วัดคูบอน วัดพระยาสุเรน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านเดี่ยวมือสองของธนาคารอาคารสงเคราะห์หลังนี้ ตอบโจทย์ครบทุกฟังก์ชันการใช้ชีวิตครอบครัวเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ผ่านช่องทางของธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ที่ call center โทร 026459000 กด 5 ค่ะ Line Official @GHB ALL HOME Facebook Fanpage เพียง search ไปที่บ้านมือสองธอส หรือถ้าอยากจะดูบ้านหลังอื่นเพิ่มเติม เรามีให้เลือกทั่วประเทศเลยค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.ghbhomecenter.com และช่องทางที่ง่ายสะดวกที่สุดกับแอปพลิเคชัน GHB ALL HOME ซื้อบ้านได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส รับรองว่าคุณจะไม่พลาดกับบ้านเด่นทำเลดีของธนาคารอาคารสงเคราะห์เลยค่ะ
และในครั้งหน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดบ้านกับธอสที่โครงการไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ